ถึงไปนั่นเอง อ่ะ ต่อมาค่ะ อ่า รูปภาพนะคะ เป็นสถานที่นั่นเอง เขาบอกว่า this is วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว It is in อำเภอเขาค้อ It is very beautiful นะคะแปลว่านี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ มันอยู่ในอำเภอเขาค้อ แล้วก็มันเนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยมาก it สองคำนี้นะคะ It is in อำเภอเขาค้อแล้วก็ it is very beautiful เนี่ย it สองคำนี้ หมายถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเอง นี่ก็คือรูปแบบของการใช้ it แทนสถานที่นะคะอ่ะต่อไปค่ะ They นะคะ they เป็นสรรพนามบุรุษที่สามหมายถึงพวกเขา ใช้แทนคำนามที่เป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป และทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย They are my brothers. They are my brothers. พวกเขาคือพี่ชายของฉัน พวกเขาคือพี่ชายของฉันนะคะ และคำว่า brother จะเติม s ด้วยเพราะว่ามีพี่ชายหลายคนนั่นเอง ต่อไป They are pencils. They are pencils. พวกมันคือ หรือว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะคือดินสอนะคะ ซึ่งมีหลายแท่งด้วย และสุดท้าย They are elephants. They are elephants. มันเป็นช้างหลายตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะแทนทั้งคน สัตว์ แล้วก็สิ่งของนะคะมาดูตัวอย่างค่ะ They are Jack and Jim. They are twins and they are my brothers. แปลว่าพวกเขาคือแจ็คและจิมนะคะแจ็คและจิมสองคนนี้คือแจ็คและจิม They are twins พวกเขาเป็นแฝดนะคะ แล้วก็พวกเขาคือพี่ชายของฉันนั่นเอง ต่อไปค่ะ He นะคะ สรุปแล้วมาดูกันค่ะ สรุปนะคะ he จะใช้กับเขาผู้ชายนะคะ ซึ่งจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นอยู่ในกลุ่มของคำนามเอกพจน์นะคะ She ใช้กับเธอ รอน หรือเขานะคะ ที่เป็นผู้หญิง และมีเพียงแค่คนเดียว อยู่ในกลุ่มของคำนามเอกพจน์เช่นเดียวกับ he นะคะ It นะคะแปลว่า มันนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของคำนามเอกพจน์เช่นเดียวกัน It นะคะจะใช้ได้กับทั้งสัตว์แล้วก็สิ่งของหรือสถานที่นะคะ และ they นะคะ they แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันนะคะ อยู่ในกลุ่มของคำนามที่เป็นคำนามพหูพจน์ หรือมีมากกว่าหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสรุปของการใช้ he she it แล้วก็ they นะคะครูต้าหวังว่าหลังจากเรียนดูคลิปนี้แล้วนักเรียนจะสามารถใช้ประธาน he she it แล้วก็ they ได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ